อัปเดทเทรนด์ปาก อยากเป็นแบบน้องวอนยอง
하늘이 찰 것처럼 외쳐 너를 깨워.
หรือลิซ่าดีนะคะ
It's not hype, hype, baby, I'm a rock star.
เนี่ยถ้าทุกคนลองดูเทรนด์ปากตอนนี้เขาจะไม่ได้เป็นแบบว่า cherry kiss หรือว่ารูปตูดเด็กแล้วนะคะ ถ้าเรามาดูดีๆไอดอลหลายๆคนเนี่ยเขาจะมีเทรนด์ปากที่เปลี่ยนไปนะคะ ตัวอย่างอย่างน้องวอนยองเนี่ยเราจะเห็นว่ารูปปากของน้องเนี่ยจะมีความอวบอิ่มของปากล่างค่อนข้างเยอะนะคะ เมื่อเทียบกับสัดส่วนของปากบนนะคะ ซึ่งเทรนด์สมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นสัดส่วนที่พอๆกัน แต่ว่าเทรนด์สมัยนี้เนี่ยเขาก็จะเน้นปากล่างที่มีความอวบอิ่มเยอะนิดนึง แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นจุบุจุบุสองก้อนอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นความอวบอิ่มที่เท่าๆกันทั่วปากนะคะ แล้วก็ปากบนเนี่ยก็จะเน้นของ cupid bow หรือว่าตัว M shape ให้มันชัดมากขึ้น แล้วก็มีความพุ่งทางด้านข้างออกมาให้มันดูจุบุมากขึ้นนะคะ เวลาทาลิปกลอสหรือว่าทาลิปที่มีความวาวความฉ่ำเนี่ยก็จะทำให้ได้ปากที่ดูแบบจุบุมากๆ ดูมีความสดใส ดูมีความอวบอิ่มมากๆนะคะ แล้วก็เทียบกับของน้องลิซ่านะคะ จริงๆดูสองลุคเนี้ยจะดูแตกต่างกัน แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราวิเคราะห์รูปปากเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะคะ ของลิซ่าก็จะเห็นว่าปากบนเนี่ยสัดส่วนเทียบกับปากล่างเนี่ยก็จะค่อนข้างเล็กกว่า ปากล่างจะมีความอวบอิ่มและเต็มกว่านะคะ แล้วก็ cupid bow ก็จะมีความชัดเจนเหมือนกันนะคะ ถ้าใครไม่อยากเอานะคะ เราต้องมาเติมปากแบบพี่สาวเกาหลีค่ะ